ปลานิลเนาะค่ะ พ่อพี่อ้อนใส่ด่าง พี่อ้อนก็เลยเอามาฝาก2โต เพราะว่าตอนเที่ยงนี่พากันปิ้งแล้วเนาะค่ะเนาะ ปิ้งกินกับตำส้มแล้ว ตอนแลงมาสาวอีสานสิมาต้มยำต้มส้มสู่กินค่ะ รอให้น้ำเดือดเนาะค่ะ ใส่ตะไคร้แล้ว นี่เป็น หัวหอมกระเทียมที่ตำใส่กับพริกเนาะค่ะ ตำพอหยาบๆ ที่เผาแล้วค่ะ หอมกับกระเทียมเผาแล้วเรียบร้อย นี่ก็สิเป็นผักเนาะค่ะ ผักที่สาวอีสาน สิมาเฮ็ดต้ม ส้มสู่กินใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดลงไปเนาะค่ะ นี่ก็เป็นหัวข่าอ่อนนะคะ หัวข่าอ่อน เปียกแล้วค่ะ มะขามเปียก เพิ่มรสชาติจี๊ดจ๊าดใส่ใบกะเพราค่ะ นี่ใบกะเพราที่สาวอีสานที่เอาใส่ ความแซ่บ นี่ผักชีใส่ นี่ค่ะ นี่ก็มะเขือเทศ เพิ่มสีสัน ใส่เกลือค่ะ เกลือปรุงรส ใส่รสดีเนาะค่ะ ผงปรุงรส เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาปลาลงต้ม น้ำเดือดเนาะค่ะ ใส่ปลา ที่สับล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย เป็น ปลานิลค่ะ ปลานิลโตบ่ใหญ่ ก็คือสิต้มบ่โดดเนาะค่ะ ต้มจะมานี่ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดรอกิน ต้มยำส้มปลานิลนำสาวอีสานเด้อค่ะ ต้มส้มแซ่บๆ นี่ค่ะ รอให้ปลาสุกเนาะค่ะ น้ำเดือดให้ปลาสุก สาวอีสานก็สิได้ ปรุงรสชิมอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ปลาสุกแล้วเนาะค่ะ น้ำเดือด เติมความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ นี่ก็เป็น มะเขือเทศ ใบกะเพราเนาะค่ะ เพิ่มความแซ่บความหอม เติมรสจี๊ดจ๊าดลงไปนิดนึงค่ะ ใบกะเพรา ซดน้ำแล้วมีความรู้สึก เผ็ดนิดๆเนาะค่ะ หอมใบกะเพรา เลยค่ะ ชิมรสก่อนเนาะค่ะ แซ่บพี่น้อง หอมกลิ่นใบกะเพราค่ะ สุดท้ายคือต้นหอม ผักชีค่ะ ผักชีลาว ผักชีหอมเปรย์เนาะค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย มาค่ะ กินข้าวนำสาวอีสานแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ของแซ่บๆ ต้มยำปลานิลเนาะค่ะ ที่สาวอีสานเฮ็ด ปลาสดๆจากสระของพี่อ้อนเลยค่ะ